สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก แชนแนลนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ เมนูไก่ใต้น้ำกันนะคะ จะเป็นไก่ใต้น้ำสไตล์ป้าเล็กค่ะ ไม่ยุ่งยากเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเรา ปีกบนไก่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งปีกเลยนะคะ เราจะไม่สับเนาะ ปีกบนไก่ ต้นหอมใบมะกรูดนะคะ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีเครื่องเอ่อ ส่วนของพริกแกงนะคะ ก็จะมีนะคะข่าตะไคร้ พริก หอมแดง กระเทียมนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลานะคะ ซอสหอยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกันเลยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ เพิ่มความหอมความเผ็ดร้อนด้วยพริกไทยนะคะ เมื่อกี้ลืมนะคะ ใส่หอมแดงกับกระเทียมไปเลยค่ะ ตามพอหยาบๆแค่นี้พอนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ นำไก่ของเราลงไปก่อนค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำไก่เขาจะออกมาเองเนาะ ก็จะเหมือนลักษณะที่ป้าเล็กทำอบไก่ ซอสหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายปลายช้อนเนาะ ถ้าใครมีผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสก็ เพิ่มความอร่อยนะคะ น้ำปลาค่ะ ประมาณ สองช้อนชาได้ค่ะ น้ำปลาร้านะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้จะยังไม่ตายตัวนะคะ เดี๋ยวพอสุกแล้วเรามาชิมกันอีกทีนึง เราสามารถปรุงรสเพิ่มได้นะคะ เปิดแก๊สค่ะ ปิดฝานะคะ นาทีแรกก็จะใช้ไฟแรงก่อนนะคะ พอเขาเริ่มมีควันแล้วก็จะใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ อีกสักสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ครบสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติที่เราปรุงไว้นะพอดีไหมคะ น้ำที่เห็นอยู่นี่ก็คือจะเป็นน้ำไก่นะคะ ที่เขาออกมานะคะ ขอเพิ่ม ซอสหอยนิดนึงนะคะ ใบมะกรูดกับต้นหอมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ถ้าใครมีใบอย่างอื่นนะคะ ใบโหระพาใบกะเพราหรือว่าใบอื่นที่เราชอบใส่นะคะ ก็ใส่ไปได้นะคะ แต่ของป้าเล็กไม่มีจริงๆค่ะ มีแค่นี้ก็จะใช้ไปแค่นี้นะคะ อ่า ทีนี้เราจะมาอบกันต่ออีกสักห้านาทีนะคะ เพราะว่าไก่ของเราสุกแล้ว แต่อยากให้เขา เข้าเนื้ออีกนิดนึงนะคะ ให้น้ำ ให้น้ำไก่อ่ะเข้าซึมเข้าเนื้อไก่อีกนิดนึง ก็จะอบต่ออีกสักห้านาทีนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อบไฟอ่อนห้านาทีค่ะ ครบห้านาทีแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ